หมูจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ อันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม อากาศช้าง อากาศช้างเป็นคดที่เกิดขึ้นในตัวสัตว์อีกชนิดหนึ่ง สิ่งนี้จะเกิดขึ้นอยู่ภายในโพรงอากาศบริเวณหัวช้าง ต้องรอให้ช้างตายเสียก่อนจึงจะเอามาได้ อากาศช้างหรือคดโพรงอากาศช้างนี้ จะมีคุณทางด้านโชคลาภอย่างสูง ว่ากันว่าช้างที่มีอากาศช้างเกิดขึ้นในตัวนั้น จะอุดมไปด้วยอาหาร ช้างอื่นๆจะยำเกรงในอำนาจบารมี คดโพรงอากาศช้างนี้จะมีลักษณะเป็นก้อนแข็งเหมือนหิน และไม่ได้มีอยู่ในช้างทุกเชือก มีคุณวิเศษในตัวโดยไม่ต้องปลุกเสกใดๆ หรือจะนำไปปลุกเสกเพิ่มเติมพลังก็ย่อมได้ มีเรื่องเล่ากันว่าในสมัยรัชกาลที่ 6 มีพ่อค้าคุมเกวียนท่านหนึ่งได้คุมกองเกวียนไปทำการค้าขายยังเมืองเหนือ ในระหว่างการเดินทางนั้นได้พักค้างคืนในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งท่านไม่ทราบมาก่อนว่าณที่ตรงนั้นมีช้างล้มหรือว่าตายลงตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะแลเห็นก็แต่โครงกระดูกที่เก่ามากแล้วเท่านั้นเอง พอตกตอนดึกพ่อค้าท่านนั้นก็ได้ตื่นขึ้นมาเติมฟืนในกองไฟ และเมื่อจะล้มตัวลงนอนอีกครั้งนั้น ท่านก็ได้ยินเสียงดังกุกกักมาจากโครงกระดูกของช้าง ด้วยความสงสัยจึงได้จุดใต้ลุกขึ้นไปส่องดู ปรากฏว่าเสียงนั้นมันดังมาจากข้างในกะโหลกของช้าง เหมือนมีอะไรกำลังกลิ้งอยู่ข้างใน ท่านจึงลองพลิกกะโหลกช้างนั้นขึ้นดู ก็มีของสิ่งหนึ่ง สันฐานค่อนข้างกลมคล้ายก้อนหิน มีสีขาวออกเหลืองเหมือนกระดูก หลุดตกลงมาจากในโพรงกะโหลก ด้วยความที่พ่อค้าท่านนั้นท่านเป็นคนที่มีประสบการณ์มาก จึงทราบได้ว่านั่นคือ อากาศช้างหรือว่าคดในโพรงสมองช้างนั่นเอง ท่านจึงได้เก็บเอาติดตัวไว้และทำการเซ่นไหว้ด้วยหญ้าสดและน้ำทุกวัน ปรากฏว่าการค้าขายของท่านนั้นประสบกับความเจริญรุ่งเรืองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ว่าจะขนอะไรไปขายก็ได้ขายจนหมดสิ้นในเวลารวดเร็ว ครั้นว่าเมื่อนำเอาสินค้าจากทางเหนือล่องลงมาขายยังทางใต้ ก็ขายดีจนไม่พอขาย ทำให้ท่านนั้นร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีในที่สุด ภายหลังท่านได้รับพระราชทานตราตั้งจากในหลวงรัชกาลที่ 6 ให้เป็นถึงพญาพานทอง ส่งลูกส่งหลานไปเรียนยังเมืองนอกเมืองนาตั้งหลายคน มีชื่อเสียงเป็นเกียรติคุณและเป็นที่นับหน้าถือตาแก่คนทั่วไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม